เมื่อเวลาเปลี่ยน การผลิตน้ำมันธรรมชาติบนเส้นผมจะลดลง โปรตีนในเส้นผมถูกทำลาย ทำให้ผมแห้งเสียเปราะบาง หนังศีรษะอ่อนแอลง เป็นสาเหตุให้เส้นผมหลุดร่วงง่าย คุณต้องเลือกแชมพูที่อ่อนโยนและเหมาะกับสภาพผม วันนี้โลแลนได้คิดค้นแชมพูและ conditioner ที่อ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ มีส่วนผสมของ 18mea เติมเต็มน้ำมันธรรมชาติที่เสียไประหว่างการสระผม คืนความสมดุลบนหนังศีรษะ และช่วยเคลือบปกป้องไม่ให้เส้นผมถูกทำร้ายจากสารเคมี ความร้อนและมลภาวะ คงความชุ่มชื่นเงางาม ดูแลเส้นผมของคุณให้แข็งแรง ไม่หลุดร่วงง่าย ด้วยสามสูตร สูตรสำหรับผมแห้งเสีย สูตรสำหรับผมมัน และสูตรสำหรับผมมีรังแค เพื่อให้ผมของคุณดูดีด้วยธรรมชาติ โลแลน Nature Code